วันนี้เราก็จะมีโปรแกรมไปกางเต็นท์บนดอยล่อมาเร็ว เฮ้ยเก่งมากเก่งมากว่าวิวเขาแบบดีมากเราก็ควรจะอู้เหนือนะนั่นเตอะนะเจ้าพระอาทิตย์จะตกแล้วสวยมากมาดูแล้วเครื่องแบบเป่าถ่านโคตรเวอร์วิวสวยมาก <laughs> นี่นะคะทุกคนลมแรงมากโห สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่เชียงใหม่เจ้า คือแบบโผล่มาเชียงใหม่ได้ไงงงใช่ไหม วันนี้เราก็จะมีโปรแกรมไปกางเต็นท์บนดอย เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยคือวิวหลักล้านนะคะทุกคน แต่ว่าค่ากางเต็นท์เนี่ยหลักร้อยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตื่นเต้นมาก ตอนนี้เราก็มาหาของที่จะเอาไปกินที่เราจะไปกางเต็นท์กันนะทุกคน ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เหมือนมาเปิดห้างวันนี้มาถึงก็10 โมงเข้าห้างเลยจ้ะ
ไม่มีคนเลยครับตอนนี้น่าเดินเล่นสุด
น่าเดินเล่นจ้ะเราต้องรีบไปจองที่กางเต็นท์นะวิวหลักล้านนะเว้ย ไปช้าก็วิวหลักร้อยอ่ะ
ๆ <laughs> วิวหลักสิบไปช้านั่งนะกลางหน้าข้างน้ำ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะทุกคนก็เลยคิดว่าวันนี้คนอาจจะไม่ได้ไปกางเต็นท์อะไรกันเยอะขนาดนั้นนะภาวนาว่ามีแค่เราเต็นท์เดียว สถานีต่อไปก็คือเราจะไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเราแน่ใจนะคะว่าท็อปมันอยู่ข้างล่างอะค่ะ
แน่ใจครับเห็นแล้ว
เอาเห็นแล้วเหรอแล้วก็ไม่บอกอาหาร โอ้ยอาหารมีอะไรบ้างเนี่ยผลไม้หลากหลายมาก
นี่ไงครบเลย
ได้อยู่ได้อยู่
จะกินอะไร
เอาผลไม้รวม อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ เอาผักอะไรไหมจ๊ะ
โนผัก
โนผักชีวิตนี้ไม่มีผัก อันนี้เราซื้อของพร้อมแล้วแบบรวดเร็วเร่งรีบเพราะว่าเราโทรไปที่ที่เราจะไปแล้วเขาบอกว่าพวกกระจงกระโจมอะไรอย่างงี้คือเต็มนะทุกคนคือแบบเฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์นะยังเต็มเราก็เลยสงสัยว่าเราจะได้ที่ดีๆไหมเนี่ยตอนนี้เราเลยต้องรีบเดินไปที่รถ นี่นะคะของที่อยู่ในรถเรา เดี๋ยวขอรีบเอาขึ้นรถก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราก็ ถึงทางปักทางขึ้นดอยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมาครึ่งทางแล้วโมครับ การเป็นไงบ้างหนู ทรงตัวไม่ได้มีมาม่าด้วยนะ ส่วนพี่มิวก็มุดอยู่ใต้รถทุกคนไม่มีสิทธิ์ได้เห็นพี่มิว เพราะพี่มิวแบบแค่รถเคลื่อนพี่มิวก็วิ่งกระจุดกระจุยแล้ว โอ้โห เป็นลมเป็นลม โอ้ <laughs> พี่มิวเป็นไงบ้างคะ มิว เป็นไงบ้างเออมาละหองละแหงจังอะน้อง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนโอ้โหคือคนเยอะมากเลยด้วยเรามาถึงแบบแทบไม่มีที่ให้เรากางแล้ววิวสวยๆคือไปหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆก่อนว่ามีตรงไหนที่ดีกว่าตรงนี้ไหมนี่ขนาดบรรยากาศตอนบ่ายสองบ่ายสามนะทุกคนบรรยากาศดีมากอะจริงๆลมคือเย็น เรากำลังมาดูว่าตรงเนี้ยเรากางตรงนี้ได้ไหมอะ เนี่ยกางตรงนี้ดีกว่าแล้วก็จะมาเริ่มกางเต็นท์นะคะทุกคนสรุปว่าเราก็เอาที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ท้องฟ้าสวยเนาะ ได้อะ ทุกคนตอนนี้เมย์ก็มาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะคะ ก็คือสันป่าเกี๊ยะเชียงดาวนะคะทุกคนโหมายากมากอะ่ะขับรถมาแบบไกลมาก 21 กิโลกับชั่วโมงครึ่งนะคะโอ้โหให้ดูวิวนิดนึงว่าวิวเขาแบบดีมาก แล้วก็อากาศเนี่ยตอนนี้คือ3 โมงเย็นแล้วก็แดดร้อนแต่ว่าลมเนี่ยโชยๆเนี่ยคือลมเย็นนะเห็นปะตรงนั้นที่เขาบอกว่าเป็นเขาที่แบบเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
เห็นอยู่ <laughs> ใช่อ่ะ
ไม่รู้มั่ว <laughs> ไม่เคย
เคยไปสวิตเหรอ
เห็นเขาบอกกันไงว่าภูเขาเหมือนต่างประเทศเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่านี่คือประเทศไทยนะคะทุกคน คือวิวคือสวยมาก โอ้โห แล้วก็เหมือนเดิมคือเราไม่เคยมาเร็ว เรามาช้าเราก็จะอยู่ที่ไม่ได้ติดริมชิด
ไม่คนนี้เขามาหลายวันแล้ว
ภูเขา อ๋อ เออใช่แล้วเขาบางคนเขาก็มาหลายวันแล้วด้วย
เธอจะมา6 โมงเช้าเธอก็ไม่ได้
เออใช่เขามาหลายวันเพราะว่าเขาบอกว่าบรรยากาศดีเขาก็เลยอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เขามา2-3 วันกันแล้ว
เดินลงไปที่เต็นท์ดีกว่าไหนลงได้ไหมหนูลงได้ไหม ลงได้ไหม
ไม่มีทาง
อ๋อ ลงไม่ได้วะ ได้ไหมตายแล้วกลัวกันหมดเลยโชว์ขึ้นบันไดได้ไหมโชว์ขึ้นบันไดหน่อยดิเมื่อกี้หนูขึ้นได้อะลูกไปไปไป
อืม
เมลโลไป ไป มาเร็ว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  เร็วโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้เก่งมากค่ะเก่งมาก
เฮโร่ไหม
<laughs> เมลโลมาเร็วเฮ้ยเก่งมากเก่งมาก โอ้ยเก่งมากโอ้เก่งมากเลย <laughs> <laughs> สุดยอดว่ะสอนมาดีเดี๋ยวพาไปดูเต็นท์นิดนึงเพราะวันนี้เนี่ยเรามากัน3เต็นท์เลยนะคะทุกคนไปกันเลย อันนี้เต็นท์ของตี้ ก็อันนี้เป็นเต็นท์ของเมย์เอง
ตี้คือใคร
ตี้คือน้องเมย์เองทุกคน <laughs> ถ้าใครไม่รู้จักนะไปดูคลิปที่รีวิวลูฟี่1ต่อ1ได้นะคะ ตัวคนนั้นแหละคือชื่อตี้แล้วก็นี่ของป๋าคือพ่อเมย์เองคือล้ำสุดทุกคนไปดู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 เต็นท์รถเต็นท์รถนี่ทุกคน คือมันแบบว่า สุดยอดมากอ่ะคือสามารถขับรถไปจอดกลางตรงไหนก็ได้มันดีมากแล้วมันก็กางง่ายมากด้วยนะคะใครอยู่ข้างบนอ่ะ <laughs> มีคนอยู่ข้างบนด้วยวิวข้างหน้าคือดีมากๆเลยอ่ะดูดิแล้วก็ข้างล่างตรงเนี้ยเขามีกระโจมด้วยนะเราสามารถมาจองกระโจมแล้วก็นอนข้างล่างได้
คืนละ 2,000 บาท
เออใช่ค่ากางเต็นท์นะคนละ200แต่ว่าเขามีอาหารเช้าให้ด้วยเป็นข้าวต้มไข่กินไม่อั้นด้วยบุฟเฟ่อะทุกคนดีมากเลยเฮ้ยพาขึ้นเต็นท์รถนิดนึง
ข้าวต้ม
อยากพาอ๋อมี2ห้องนะคะนี่ทุกคนโหคือแบบว่ากว้างมากนะคะตรงเนี้ยอย่างห้องเดียวเนี้ยสามารถนอนได้2คนเลยนะเอาจริงคือโคตรกว้างอะแล้วก็วิวดีมากดูแบบว่าต่อให้แบบมีเต็นท์บังอะไรอย่างเงี้ยก็ยังวิวดีอยู่ด้วยนี่ค่ะทุกคนโห นอนให้ดูเลยว่ามันดีมากจริงๆนะคะ ป้าเต็นท์ป่านี่กี่บาทอ่ะ
รวมแล้วก็ประมาณ60,000ครับ
โอ้สุดยอดที่นอนคือดีมากเลยนอนแล้วแบบไม่เจ็บหลังเดี๋ยวก็ขอตัวไป ทำอาหารเย็นก่อนนะคะวันนี้ได้ข่าวว่ามีหมูกระทะอีกแล้วครับพี่น้องครับ
มาม่า
แล้วก็มีมาม่าด้วย
ข้าวกะเพรา
โอ้ข้าวกะเพราด้วย
หมูกระเทียมด้วย
โอ้มันเยอะจังอะ
อ้าวสั่งเอาไง
สั่งเอา
เขามีร้านตามสั่ง
โอเคทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะทำเมนูเรียกน้ำย่อยนะคะก็คือมาม่า เชฟกำลังจะทำให้นะจ๊ะ นี่มันเป็นมาม่าแห้งนะทุกคนเป็นยี่ห้อนิชชินนะ Sponsor ไม่ได้เข้าทุกคนแต่ว่ามันดีมากรสซอสครีมต้มยำมันกุ้งแบบแห้งสปอนจะเข้าก็ได้นะคะ จะได้กินทีละ10ห่อ <laughs> ต้องรอนานไหมเชฟ
2 นาที
แล้วเราก็เอาน้ำออกทุกคน น้ำมันกุ้งเนี่ยเลย กับพริก หิวหิวหิว จริงๆตอนนี้เราอยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะเราก็ควรจะอู้เหนือนะเนาะ อู้เหนือกำเมืองนะเนี่ย
เนี่ยอู้อยู่เนี่ยตอนนี้
อู้อยู่เนี่ย
อู้งานเนี่ย
ไม่ได้พูดภาษาเหนือมาแบบกี่ปีเนี่ยตั้งแต่เรียนอะมัธยมก็ยังพูดอยู่แต่พอเข้ามหาลัยปุ๊บไม่ได้พูดเลยค่ะอู้บ่ได้แล้วเท่าไหร่ <laughs> นั่นเตอะนะเจ้านี่เขาก็อยู่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้าสันป่าเกี๊ยะ และนี่ก็คือมาม่านะเจ้าเนี่ยอู้เหนือได้อยู่เหรอขนาดบ่ได้อู้มาเป็น10 ปีแล้วก็ มาแล้วครับไข่ อภินันทนาการจากหมู่บ้านนี้นะคะทุกคนก็คือไข่นั่นเอง โอ้ย ไปแล้วทุกคนนี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 แล้วนะคะพระอาทิตย์จะตกแล้วสวยมากมาดูแล้วแล้วโอ้โหเมื่อกี้อย่างจ้าเลยตอนนี้มืดแล้วตอนนี้คือพระอาทิตย์ลับเข้าไปในก้อนเมฆแล้วอ่ะโหเศร้าเลยอ่ะเมื่อกี้นี้คือแบบสวยเลยนะคะมันตกไปแล้วอ่ะเสียจุยสุยเจีย ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะคะเขาอยู่ตรงนู้นแล้วคนก็เยอะมากด้วยเพราะว่าเป็นคนที่เขาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ทำอาหารกันอยู่ค่ะทุกคนไปมีไก่ย่างหมูย่างไส้อั่วอาหารตามสั่งด้วยนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวคือดีหมูย่างก็คือดีไก่ย่างก็คือดี กินอยู่แค่นี้ <laughs> อย่างอื่นไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้กิน <laughs> อากาศตอนนี้ทุกคนคือหนาวมากนะคะจริงๆแล้วคือหนาวทั้งวันเลยนะแต่ว่าพอแดดตกใส่ตัวเราแล้วก็มีความอบอุ่นไงแต่ถ้าไม่มีแดดคือหนาวหนาว หนาวมาก ไก่ย่างแล้วเขามีหมูกระทะด้วยนะคะทุกคนแล้วเขาแบบใช้เครื่องแบบเป่าถ่านโคตรเวอร์เนี่ยทุกคนคือเขาใช้เครื่องเป่าถ่านแบบใหญ่มาก oh my god โคตรเถื่อนนะดูดิคือแบบรุนแรงมากอะโอ้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก <laughs> ไปดีกว่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางไปห้องน้ำนะคะทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังคนเยอะอยู่นะแล้วเราไม่ได้เอาแมสมาเราไม่เข้าไปใกล้เนาะมีห้องอาบน้ำทั้งหมด2ห้องมีน้ำอุ่นด้วยทุกคน2ห้อง
น้ำอุ่นนี่แบบอุ่นจัดอะ
อุ่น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 
มันเรียกว่าน้ำร้อนดีกว่า
น้ำร้อนเลยแหละแต่มันต้องร้อนจริงๆเว้ยคือมันค่อนข้างหนาวอ่ะข้างหลังตรงนี้จริงๆมีวิวเว้ยแต่คนเยอะค่ะทุกคน
แล้วอันนี้เขาก็มีร้านขายของชำนะ
ใช่คือเขาขายทุกอย่างเลยนะต้องการอะไรบอกเขาได้แล้วก็สามารถมานั่งชาร์จแบตที่นี่ได้นี่ทุกคนเป็นทางไปหมู่บ้านนะคะแล้วก็โรงเรียนสันป่าเกี๊ยะ
ใช่
<laughs> คือวิวดีมากอะวิวสวยมาก <laughs> นี่ก็คือภูเขาล้วนนะทุกคนธรรมชาติมากที่นี่คือแบบอะไร
แล้วก็นี่เขาจะมีแบบบ้านพักเป็นอย่างนี้
ใช่เขามีหลายแบบเนาะเต็นท์กระโจมมีทั้งโดมแล้วก็มีบ้านพัก
ใช่
โอ้โหครบเซตมากไปดีกว่า เนาะ เข้ามาในหน้ามันเนี่ย เฮ้ย
ก็เธอบอกให้พุ่งเข้าไปในหน้า
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ขอมือหน่อย
ขอมือหน่อย
มือหน่อย
ขอมือหน่อย
มือหน่อย
เอามือไม่ใช่ปากโอ้โห
โอ้โห
ต้องซื้อบัตรจับมือละมั้ง ของวันของรางวัลโอ้โห ตูดบิดไปเลยจ้ะ
เลิกกัน
ทุกคนตอนนี้หนาวมากนะคะดูดิใส่เสื้อแบบชั้น1ชั้น2ชั้น3แล้วก็ใส่คอด้วยขาดถุงมือ ถุงมืออยู่ไหน ถุงมือไม่มีทุกคนหนาวมากแล้ววันนี้เรากินหมูกระทะกันเฮ้ยแม่มีเหรอโอ้ แม่มีถุงมือเราได้ถุงมือแล้วเราได้ถุงมือแล้ว และนี่ก็เป็นเมนูมื้อนี้ของเราต้องกินหมูกระทะนะต้องกินอะไรที่มันแบบปิ้งย่างทุกคนมันหนาวเว้ยและนี่ก็คือสมาชิกของเรานะคะทุกคนมัตตี้อันนี้คือแม่ ติ๋มของแม่เองนี่น้องเกรซแล้วก็อันนี้คุณโจ้นะคะและนี่ก็ โอ๊ยเราเองนี่เราเอง อันนี้คุณพ่อค่ะนี่มากันแบบครบเลยนี่นะคะทุกคนลมแรงมากโห ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ คนใกล้จะได้เวลานอนแล้วนะคะเพราะว่ามันหนาวมากค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้วเพราะว่าข้างนอกค่อนข้างหนาวมากเลยเต็นท์เราก็ค่อนข้างอุ่นมาก บอกเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มนอนกันแล้วจ้าโอ้บิดบิดบิด เจ้านายคนนี้ต้องนอนบนเตียงอย่างเดียวเท่านั้นจองที่บนเตียงเรียบร้อยพี่มิวอ่ะคือต้องเรียกขึ้นมาเว้ยถ้าไม่เรียกคือไม่ขึ้นใช่ไหมพี่มิว ถ้าไม่เรียกไม่ขึ้นใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้เราคงต้องราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าที่เนี้ยเขาไม่ได้แบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแบบเต็มๆอะไรขนาดนั้นนะมันจะขึ้นอยู่หลังเขานะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแบบตอนที่พระอาทิตย์มันแบบขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเราถึงเห็นสวัสดีก็ขอไปนอนก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างนอกตอนนี้ได้ค่ะว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ว่าเมฆมันบังนะคะแต่เราอะยังไม่อยากลุกจากที่นอนนะ มิวมา มันเป็นอะไร ข้างนอกอากาศมันหนาว เราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะไปข้างนอกดีกว่า ไปข้างนอก โอ้โหหัวเปียกโหข้างนอกสว่างมากมีใครบางคนมาเลียวะมีใครบางคน มาเลียเลนของเรา ใครเลียเลนโลกใคร เลนลายไม่ต้องโทษใครนะคะโทษดีสองตัวนี้บรรยากาศโดยรอบคือดีมากคือบรรยากาศดีท้องฟ้าสวยไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นแค่พระอาทิตย์ตกตรงฝั่งนู้นจะไม่ใช่ฝั่งที่เรากางเต็นท์โอ้ เปียกหมดเลยเพราะว่า น้ำค้างเยอะมากนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่ คนเริ่มมาแบบตั้งกล้องถ่ายภาพกันแล้วนะคะเพราะว่า ท้องฟ้าสวยมากนะคะตอนนี้เช้านี้เราก็จะกิน ข้าวต้มกับไข่ต้มนะคะทุกคนที่เขามีให้ฟรีเขามีให้เราก็ต้องกินเพื่อความคุ้ม <laughs> ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาทน้องหมาก็ฟรีเหมือนเดิมค่ะ หนูนี่ดีนะ หนูอะ ฟรีทุกงานไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บอุปกรณ์กันแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการลงไปข้างล่างชั่วโมงกว่าเลยทีเดียวส่วนวันนี้เราก็จะแค่ล้างหน้าแปรงฟันเท่านั้น ไม่มีการอาบน้ำใดๆทั้งสิ้นกลับไปอาบที่บ้านเถอะไปดีกว่า อุ้ย อะไร เห่าทำไมหนูไม่นี่โลเริ่มดื้อแล้วนะ โลหยุดเห่านะครับอย่าให้ต้องสอนหลายรอบเข้าใจยังใครเดินผ่านหนูก็ต้องสวัสดีก็พอแล้วหนูไม่ต้องใช้เสียง เข้าใจนะ โอ้โห เข้าใจมากเวอร์ จะไปนั่งตรงนี้เธอไม่ต้องมาร้องเนี่ยเห็นไหมโอ้โหนั่งไม่ได้ไกลกันเลยดูดิ ตอนนี้เริ่มเก็บอุปกรณ์แล้วนะคะนี่ คนลุกสู้ข้าวต้มมาแล้วจ้า เป็นข้าวต้มแบบที่ไม่ใส่อะไรเลยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ
เอาไหมล่ะ
อร่อย
เดี๋ยวไม่มีเน็ตนะข้างล่างอะ
รสชาติดี ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเก็บอุปกรณ์ต่างๆก่อนนะคะรู้สึกว่าทุกคนเร่งรีบกันมากอะเฮ้ ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์กันเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคนใกล้จะถึงเวลากลับบ้านแล้วตอนนี้บรรยากาศรอบๆก็เริ่มว่างแล้วคนใหม่ๆก็เริ่มมาแต่ว่าเหมือนวันนี้จะน้อยลงนะเต็นท์ของเรากำลังจะ รอแห้งอยู่เพราะว่าข้างบนมันเปียก สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะรอบ๊ายบายหน่อย โอ้โห บายดิ บาย <laughs>